ลมมันแรงจังเลยวะเนี่ย ตัวอะไรกัดวะเนี่ย มิซอลซีลTV TikTok นี่เล่นสนุกจริงๆเลย ไม่เข้าบ้านอะ ทำไมบ้านล็อกแล้วเนี่ย ฮัลโหลแม่ โหล ไม่กด ไม่ติดอีก แม่ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปลองประตูใหญ่ดีกว่า มันล็อกอะ ล็อกเลยอะ ทำไงดีวะเนี่ย นั่งเล่น TikTok ดีกว่า โอ้ยฝนก็จะตกเนี่ย แม่ไปไหนวะเนี่ย แม่ นั่นอะไรอะตรงล้อรถอะ ไปดูดีกว่า เฮ้ยนี่เป็นรีโมทแอร์บ้านเรานี่นะ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอามาด้วยก่อนแล้วกันเดี๋ยวหาย
Okay.
แล้วนี่เป็นปุ่มอะไรนี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมอากาศมันเย็นขึ้นน่ะ หนาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปลองนั่งดูก่อน เฮ้ย รีโมทปรับอากาศ เฮ้ยมันต้องใช่แน่ๆเลยอะเมื่อกี้แล้วกดปุ่มหนาวแล้วตอนนี้มันก็หนาวจริงในหิมะจะตกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย หิมะตกจริงด้วยอะ เฮ้ยหิมะตกแล้วเมืองไทยหิมะตกครั้งแรก นี่ ตก โอ้ แต่ตอนนี้มันเริ่มหนาวเลยนะ โอ้ยสั่นละโอ้ยหนาว หิมะตกไม่มีชุดอะไรเลย โอ้ยหนาว เมื่อไหร่แม่จะมาเนี่ย หนาวไม่ไหวแล้วเปลี่ยนโหมดดีกว่า กดโหมดฝนแล้วกัน เฮ้ยตกเลย ฝนตกของจริงจะหลบฝนไงวะเนี่ย เมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกเนี่ย แม่กลับบ้านได้แล้ว โอ้ยเปียก เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกอะ เปียก กดโหมดใหม่ดีกว่าเอาโหมดพัดลมแล้วกันจะได้ไม่เปียกไม่หนาว เอ๊ะฝนหยุดแล้ว เอ๊ะออกดีกว่า เฮ้ยค่อยยังชั่วฝนหยุดละ ไปไหนต่อดีเนี่ย เดินเล่นต่อแล้วกัน ทำไมลมมันแรงจังเลยวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเสียงลม แรงไปปะ โอ้ยโหมดอะไรก็ไม่มี กลับเป็นโหมดร้อนดีกว่า พายุหายไปแล้วเย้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  ผ่านไป3โหมด แม่ยังไม่มาเลย เมื่อไหร่แม่จะกลับมา หลบแดดรอแล้วกัน สลายตัวแล้ว
Okay.
ตัวอะไรกัดวะเนี่ย ไม่ลงไม่หลบมันแล้ว โหมดไหนก็ไม่เห็นจะดีเลย มันเวอร์เกินไปหมดเลยอะ รอแดดตรงนี้แหละฮึ
หลังจากนั้น1 ชั่วโมง
นี่ฝนก็เพิ่งตก ไม่สิไม่ยอมเข้าบ้านซีนทำไมลูกไม่เข้าบ้านอ่ะ
แม่ล็อกก็ดูดิ
Okay.
ดูนะ ดูดีๆนะ อย่าทำปากขมุบขมิบดูดีๆดูนี่ มันดันออกไม่ใช่ดันเข้า
ขายแล้วเหรอ
แล้วหนูจะเข้าบ้านได้ไหม แล้วนี่ไปทำอะไรมาหน้าตาดำเชียวฮะไปทำอะไรมา
แดดเมืองไทย
ซื่อบื้อจริงเลยบ้านตัวเองยังเข้าไม่ได้ไปเข้าบ้านได้แล้วไป
Very good และคลิปนี้นะครับเราก็ได้สปอนเซอร์มาจาก TikTok อีกแล้วนะครับก็ใครที่อยากเล่นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะคะบ๊ายบาย